นะครับ เบิ่งอุปกรณ์ก็มีไข่ มีชูรส กะปิ แล้วก็หัวเชื้อนะครับ ถ้ามี ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้ มาดูขั้นตอนการทำนะครับ ก็ ตอนนี้ ตอนนี้สิเฮ็ดสามสิบขวดนะครับ ก็สิใส่ไข่เป็ดสักห้า ห้าฟองนะครับ ใส่ห้าฟอง ใส่ทั้งเปลือก สิเอาไปปั่น ใส่ห้าฟองเขาก็ ถ้ามีเปลือกที่ เราใช้แล้ว เรา เราเก็บไว้แล้ว เราก็เอามาบดใส่กันก็ได้ครับ เพิ่ม เข้าไปอีกก็ได้ ใส่ห้าแล้วก็สิใส่ชูรสอีก ห้าช้อนนะครับ ห้าช้อนแกงเรานี่ล่ะ ช้อนซดแกงเราแบบง่ายง่ายเฮ็ดง่ายง่าย เฮ็ดไว้ใช้เองนะครับ ก็ ก็คิดซะว่าปริมาตร ปริมาณก็คือ ไข่หน่วยก็ชูรสก็ ส่ำไข่นะครับ ใส่ห้าก็ใส่ห้าเท่ากัน แต่ว่ากะปิเราก็ลดลงมา ลดหลั่นลงมา กะปิก็ใส่ ทีนี้กะปิผมสิใส่สองช้อนนะครับ อ่า สำหรับชูรสหรือกะปิก็บ่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ ผมซื้อได้ยี่ห้อนี้ผมก็เลยใช้ยี่ห้อนี้ ใส่สองช้อนนะครับ สองช้อนแกง สองช้อนซด ซดแกงเรานี่ล่ะ เฮ็ดง่ายง่าย นะครับ ก็เดี๋ยวผมสิเอาไป ปั่นนะครับ ปั่นให้ละเอียดนะครับ อันนี้เป็นการตัดต่อแหน่นะครับ เพราะว่าจำกัดเวลา ให้เข้าใจง่ายง่ายนี่ หลังจากปั่นละเอียดมาแล้ว นะครับ ก็สิได้ประมาณนี้ ก็สิได้ เทลงใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็เอาตามความเหมาะสมนะครับ มีอันใดก็ใช้อันนั้นล่ะ นี่ถือว่าเครื่องปั่นยังบ่ละเอียดปานใดนะครับ บ่ละเอียดปานใด แต่ก็พอได้ ใช้ของที่เรามีอยู่ ต่อไปก็
ลองถ้วย
เราก็สิมากรอก ใส่ ขวดละช้อนนะครับ ขวดละช้อน แต่ว่า ชุดข้างนอก ที่อยู่นอกตะกร้าที่ผมเฮ็ดนี่ สิใส่สองช้อนนะครับ สิเบิ่งความ ความแตกต่างของมัน ระหว่างช้อนกับสองช้อน อันใดมันสิเดินเร็วกว่ากัน
จับไพ่นะ
พวกนี้มันสิ
จับไพ่หัวลม
ใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ ประมาณสิบห้ามื้อ สิบห้ามื้อก็สิออกแดงแดงนี่ผมได้หัวเชื้อมา หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่าซั่นเพิ่นว่าเฮ็ด ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง อี พี แรกครับ เทื่อแรก ทดลองเบิ่ง บ่ลองบ่รู้นะครับ เฮ็ดใช้เอง ก็พึ่งแต่ ปุ๋ยตลาดก็บ่ไหวครับ อันนี้เป็นฮอร์โมนช่วยในการ เอ่อ สังเคราะห์แสงของพืชนะครับ เฮ็ดให้พืชใบเขียวสวย นะครับ ลดการใช้ปุ๋ยเราก็ลงไป ลองเฮ็ดใช้เอง นี่ก็สิใส่สองช้อน ผมสิใส่ไป สำหรับหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อ ถ้าบ่มีก็บ่จำเป็นนะครับ บ่จำเป็น ที่ต้องมาใส่เพิ่ม แต่ว่าถ้าใส่เพิ่มมันก็สิเฮ็ดให้ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเฮ็ดเนี่ยมันเป็นเร็วนะครับ เป็นเร็ว ถ้ามีก็ดีนะครับ มีก็ ใส่ปริมาณก็ขวดละช้อนคือกันแหละครับ ก็มี ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดประสบผลสำเร็จมาแล้วระดับ มืออาชีพเพิ่นเพิ่นก็แนะนำว่า น้ำนี่ก็ให้ลอง ใช้น้ำ ประปา น้ำ บาดาล น้ำ ห้วย น้ำหนอง น้ำกินที่เราซื้อก็ทดลองทุกอย่างครับ น้ำฝน น้ำหยังให้ลอง เพิ่นก็ว่าก็บ่ต่างกันหลายดอก มีน้ำหยังเราก็ใส่ใส่ไป น้ำเปล่า แต่ว่า น้ำที่เรากรอกขวดนะครับ ขวดใสเราเอาติ๊กเกอร์ออกแล้ว กรอกขวดน้ำไว้แล้วเรามาตั้งใส่แดดไว้ นี่ผมตั้งใส่แดดไว้เกือบครึ่งมื้อ ก็เฮ็ดให้ จุลินทรีย์เดินเร็วนะครับ น้ำอุ่นๆ ผมกรอกน้ำตากแดดไว้ก่อนแล้ว ก่อนที่จะมา ใส่ จุลินทรีย์ลงไป มันใช้เวลาแหน่ครับ แต่ว่าถ้าไปซื้อปุ๋ยมันก็บ่ได้ใช้เวลาดอก ขี่ไปฮอดก็ จ่ายเงินก็ได้มาใส่รถ อันนี้ก็ เฮ็ดไว้ใช้เอง ทุกขั้นตอนเนี่ย ทุกขั้นตอนมันก็บ่มีหยังหลายครับ บ่มีซับซ้อน แค่เราก็เฮ็ด ลองผิดลองถูก แต่ว่าก็เป็น อี พี แรก ผมก็สินำเสนอให้เห็นอยู่ตลอด ว่ามันเป็นจั่งใด ถ้าเฮ็ด บ่มีกักนะครับ มีกักไว้เฮ็ด จั่งใดก็คือ ตามถ่ายทอดไปเลยนะครับ ได้ผลจั่งใด เดี๋ยวรอเบิ่ง อี พี สอง ผมจะลงให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ประมาณสิบมื้อ นะครับ นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ เหม็นตึงครับ เหม็น เพราะว่ามันเหม็นแก๊สเป็นไข่เน่าเนาะ ผมว่าเหม็นคือจั่งไข่เน่านี่แหละ อันนี้ผมก็ได้มาจาก คุณพี่พรเลิศนะครับ คุณพี่พรเลิศก็คือผู้ที่สนใจ เรื่องของเกษตรนี่นะครับ เพิ่นให้มา พอดีไปส่งบักพร้าวเพิ่น เพิ่นก็เลยให้มาขวดหนึ่ง ผมก็เลยมาขยายผลต่อ ก็ได้บ่ได้จั่งใดก็ แต่สมมุติว่าของผมเฮ็ดแล้วสำเร็จผมก็สิ เอา ไปต้อนเพิ่นนำจักหน่อยอยู่ครับผมก็ใส่เพิ่ม บ่เพิ่มก็ได้ ถ้ามีก็เพิ่ม ของเพิ่นโอเคนะหัวเชื้อตัวนี้ เค็มได้ละ ผมไปใส่ขวดละช้อน ครับที่เป็นเร็วเดี๋ยวครับถ้าจั่งซี้ก็ผมก็สิ บ่ได้ถึงสิบห้ามื้อก็น่าสิเห็นผลนะครับ น่าจะเห็นผล ต่อไปก็ เดี๋ยวสิได้ไล่อากาศไล่ฟองออกนะครับตอกกรอกน้ำลงไปไล่ไล่ฟองออก สิไล่ฟองออกบ่ให้มีฟองเนี่ยไล่ฟอง คราบคาวไข่ออกไล่ออก นะครับ ใส่น้ำเปล่าไล่ออก น้ำที่ใช้ทั้งหมดก็คือน้ำที่ตากแดดไว้นะครับในคุผมก็ตากแดดไว้คุถัง ตากแดดไว้คือกันกับในขวดนะครับน้ำจากแหล่งเดียวกัน เรื่องน้ำก็คือน้ำประปาเนี่ยแหละครับ น้ำประปา ก็มีคลอรีน ผมลองน้ำประปาทั้งหมดนะครับสามสิบขวด สามสิบขวด เขย่านะครับเขย่าเขย่าม้วนเขย่าเนี่ยครับ เอิ้นว่าเฮ็ดให้มัน บ่ให้เกาะกัน ให้มันแตกออกจากกันแล้วมันเชื้อมันจะเดินเร็วนะครับ เนี่ยเขย่าเวลาเราตากแดดไปนะครับ เขย่าเช้าเย็นนะครับ เช้าตอนแดดสิมาก็เขย่าออกให้มัน กระจายใส่แดดนะครับการวางผมก็สิวาง แบบลายนอนนะครับเพื่อที่ให้แดดถึงสิบ่ตั้งนะครับ เนี่ยผมจะวางลายนอนไว้ แล้วผมก็สิขยับขยายไปเพราะว่าตัวนี้มันอยู่หน้าบ้านแล้วก็สิขวางทางจักหน่อย มื้อนี้ผมก็เลยต้องวางวางหน้าบ้านก่อน ครับเดี๋ยวติดตาม อี พี สองนะครับสวัสดีครับ